วิธีการในการรักษาภาวะมีบุตรยากเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ
ดีค่ะ หมอชนกานต์ สืบถวิลกุลนะคะ จากคลินิกนวบุตรสยามนะคะ
จะต้องบอกก่อนว่าในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์เนี่ยเรามี 2 วิธีหลักๆนะคะที่จะแนะนำให้คนไข้ อันดับหนึ่งเลยก็คือวิธี basic เบื้องต้นเนาะก็คือการผสมเทียมหรือว่าการฉีดน้ำอสุจิเข้าสู่โพรงมดลูกหรือว่าที่คนไข้เนี่ยมักจะรู้จักกันในคำว่าการทำ IUI หรือว่าการฉีดน้ำเชื้อนะคะ ส่วนวิธีที่2เนี่ยก็คือการปฏิสนธินอกร่างกาย หรือว่าการทำเด็กหลอดแก้วนะคะ หรือว่าการทำ IVF เนาะซึ่งก็จะต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดคู่สมรสนะคะที่อาจจะไม่ได้มีปัญหาเฉพาะส่วนชัดเจน หรือว่าเป็นกลุ่มที่มีบุตรยากโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะ ขั้นตอนเบื้องต้นที่เราจะแนะนำให้ทำก่อนเลยเนี่ยก็คือจะเป็นการทำ IUI หรือว่าการฉีดน้ำเชื้อนะคะ ขั้นตอนของการทำ IUI เนี่ยส่วนมากเราก็จะให้ยากระตุ้นไข่นะคะ ซึ่งจะเป็นยารูปแบบเป็นยารับประทานหรือว่ายากินนะคะ อาจจะไปกระตุ้นไข่ระยะเวลาประมาณ 5 วันนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราจะนัดคนไข้เนี่ยเข้ามาอัลตราซาวด์เพื่อที่จะตรวจประเมินขนาดของฟองไข่นะคะ ถ้าฟองไข่มีขนาดที่เหมาะสม เราก็จะมีการฉีดยาให้ไข่ตกนะคะ ให้คล้ายคลึงกับรอบที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเนาะหลังจากนั้นอาจจะประมาณ 36-40 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะทำการนัดคนไข้เข้ามานะคะ แล้วก็ให้สามีเนี่ยมาเก็บน้ำเชื้อนะคะ แล้วก็จะมีการกระบวนการเตรียมน้ำเชื้อเนาะ แล้วก็จะฉีดเข้าไปในโพรงมดลูกของฝ่ายหญิงนะคะ ก็จะเป็นการสิ้นสุดกระบวนการของการทำ IUI หรือว่าการฉีดเชื้อนะคะ ส่วนขั้นตอนของการทำ IVF หรือว่าการทำเด็กหลอดแก้วนะคะ ก็จะมีขั้นตอนที่อาจจะสลับซับซ้อนมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีหลายกระบวนการมากขึ้นนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยก็คืออาจจะต้องเมื่อมีประจำเดือนเนาะอาจจะประมาณ day 2ของประจำเดือนหรือ day 3ของประจำเดือนนะคะ ตรวจอัลตราซาวด์เนาะเพื่อที่จะประเมินจำนวนของฟองไข่ แล้วก็อาจจะมีการเจาะเลือดเพื่อประเมินฮอร์โมนการทำงานของรังไข่นะคะ ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยดี เราก็จะเริ่มมีการให้ยากระตุ้นไข่นะคะ ซึ่งส่วนมากยาที่เราให้เนี่ยก็จะเป็นยาฉีดนะคะ ที่คนไข้จะต้องฉีดกระตุ้นไข่ อาจจะต้องฉีดทุกวัน หรือว่าบางชนิดก็จะฉีด 1 เข็มอาจจะอยู่ได้ประมาณ 7 วันนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะนัดคนไข้มาตรวจติดตามการเจริญเติบโตของฟองไข่นะคะ ถ้าฟองไข่เนี่ยเจริญเติบโตในระดับหนึ่งอาจจะมีขนาดมากกว่า 13-14 มิลลิเมตรนะคะ ก็จะมียาอีกตัวเพิ่มเข้ามา ก็จะเป็นยาป้องกันการตกไข่นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นถ้าเราตรวจติดตามไปเรื่อยๆละคนไข้เนี่ยมีขนาดของฟองไข่ที่เหมาะสมละมากกว่า 18-20 มิลมากกว่าอาจจะประมาณ 2-3 ใบขึ้นไปนะคะ เราก็จะมีการฉีดยาให้ไข่ตกเนาะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะนัดคนไข้เนี่ยมาเก็บไข่ในห้องเก็บไข่นะคะ หลังจากที่เก็บไข่ได้แล้วเนี่ยเซลล์ไข่ก็จะถูกนำมาปฏิสนธิกับน้ำอสุจิ หรือว่าน้ำเชื้อของคุณสามีนะคะ แล้วเราก็จะทำการเลี้ยงตัวอ่อนในตู้เลี้ยงตัวอ่อนเนาะจนถึงระยะเวลาประมาณ day 3 หรือว่า day 5 นะคะ หลังจากนั้นเมื่อคนไข้พร้อมนะคะ เราก็จะทำการย้ายกลับตัวอ่อนเข้าสู่โพรงมดลูกนะคะ ก็จะเป็นการสิ้นสุดกระบวนการของการทำ IVF หรือว่าการทำเด็กหลอดแก้วนะคะ ดังนั้นจะเห็นว่าทั้ง 2 วิธีเนี่ยก็อาจจะมี ขั้นตอนแยกย่อยที่อาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ แล้วเราเหมาะสมกับวิธีไหน ก็ถ้าเกิดสนใจอย่าลืมเข้ามาพูดคุยกับคุณหมอนะคะ จะได้แนะนำวิธีที่เหมาะสมกับแต่ละท่านให้ได้ค่ะ